สบายดีพี่น้องท้องเดียว สบายดีพี่น้องป้องปาย
เก่งลูกเก่ง
เบิดสุผู้สุคน อันตอนแลงค่ำๆ ประมาณ 8 โมงปลาย หรือ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
มาเลี้ยงเอา
มื้อนี้สิเฮ็ดกินหยังเนาะ
มัน
ย่าง ย่างหยัง ตีน บ่แม่นตีน <laughs> ปีกเป็ด หรือว่าปีกไก่ หนาวเด้พี่น้องเอ้ย ไผหนาวอยู่บ่เนาะ ทักทาย FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ
มันบ่ได้เป็นหยังดอก เจ้าบายเบิ่งเจ้าก็ฮู้
ตอนนี้เข้ามาเป็นกำลังใจ เป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องกัน
ว่าไง
ประมาณ 470 ปลายคนเนาะ ขอบใจหลายๆ เนาะ ที่เข้ามาติดตามเฮาและก็ให้กำลังใจเฮามาตลอด แล้วเฮาก็สิพยายามไปถึงกฎเกณฑ์ของยูทูบเนาะ ขอบใจพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ เป็นกำลังใจเฮาแน่ ครอบครัวของแม่ไข่มุกเนาะ อยู่ห้องเช่าคือเก่าพี่น้อง กับปีกเป็ด มื้อนี้เนาะ ปีกเป็ด อาจารย์กีตุงเพิ่นเนี่ยนะ มาเฮ็ดสู่กิน
เขาบอกว่าส่งเงิน
จักเพิ่นใส่หยังเลยก็บ่ได้อธิบายตั้งแต่เริ่มแรก
ไทย
พริกไทย
ดีตัวนี้
กระเทาะกระเทียมเนาะเพิ่นใส่
แต่ว่าสิงไคเนาะ
ค่ะ แต่ว่าสิงไค โอ้ย มันค่ำแล้วเขาปิดตลาดมันหยังเนาะลูก
ตัวนี้ เป็นผงอัน
คำแพงโดย
ปีกเป็ดโดยเฉพาะ
ลูกปวดแนวอีกแล้ว โอ้ย อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้นะ ปวดแนวอะ โอ้ย ลูก มึงช่วยเหลือลูกกูนี่ กูทาไลฟ์สดอยู่ ลูกกูอยากอายนะบ่าว อยากอายนะบ่าวเลย ให้นะบ่าวอะนะ พาไปเยี่ยวลูก เพิ่นอยากอายนะบ่าว น้องชายหล่ากับเพิ่นเลี้ยง มื้อมีแนวเลี้ยง เลี้ยงหนูพุก <laughs> ตายแข็ง
กินมาม่าก็แขนมาม่าตายเนาะ
แขน เลี้ยงบ่เคยเลี้ยง เลี้ยงบ่ได้ศึกษา มันตายขอหลอหนูพุกเพิ่นก็ได้ แต่อีโตนน้องชายเพิ่นซื้อเบิด 150,000 พี่น้อง
ไห้นำหนูเลยเนาะ
ไห้นำหนู บวชนำไก่น้อย บวชนำหนู
อุก ว่ามาเลยอุก
ซื้อหนูมาเลี้ยง 150,000 สองโต พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน หนูพุก แต่อีต้นน้องชาย
เสียหมดเลย เสียหัวอาหารฟรี
เพิ่นเอาแนวกินให้มันแม่นมาม่าผู้ <laughs> ล้นผู้ มาม่า บ่จักแนวเฮ็ดละหนูตายวะนี่นะ โตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ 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 150,000 เงินไทย เงินลาว เงินไทยก็จักร้อย 600 บ่ ประมาณ 600 หรือ 500 ปลาย ว่าทุ่มเทเงินเดือนให้ เอาอีปื้อไปใส่ส่งให้หลานเอ
อ้าว
ไว้ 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 ปื้อไว้ อยากอายเด้ ให้ส่งใหม่ก็ได้ละ ให้ส่งใหม่ก็ได้อยู่ใน อากาศก็หนาวๆ ขี้งออาบน้ำบ่ไหว มันหนาวหลายพี่น้อง ผิงไฟแหน่กับปานนี้ย่างไป ผิงไฟไปเนาะ
มื้อนี้คือสิได้ซัก
<laughs> แห้งอีกแล้ว มัน <laughs> บ่ไหว กั้นใจอาบน้ำ บ่ไหวแฮงอีหลี ไผหนาวเนี่ยบ่ จักองศา ประมาณ 10 ปลายองศานี่แหละพี่น้องเอ้ย 14 15 องศา ความหนาวความเย็นหลาย หรือ 13 องศาก็ยังเคยมีมาเจอมาแล้วเนาะ บ่ไหว หนาวแฮงปีนี้ หนาวจนเจ็บหัวเลย ห้องเช่าคือเก่า ทักทายพี่น้องเบิดสุขุสุคน
ชีวิตมันกุ้มเมื่อหนูเราตาย
หนูก็เบิดสภาพตัวหนึ่ง คือพ่อพันธุ์มันตาย ยังแม่พันธุ์ตัวหนึ่ง <laughs> พ่อมันไปแล้ว แต่ยังแม่พันธุ์ในกรง บ่เคยเลี้ยงหนู แต่ว่าหากอยากเฮ็ด งุมเท้าไปพี่น้องเอ้ย
กุ้ย มันใส่
เบิ่ง ใส่ดีๆ เบิ่ง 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 เดี๋ยวนี้ก็ยังใส่มาเนาะ
เอา
ใส่เสื้อแดง เอาเสื้อแดงมาใส่ลูกไป
เอาเสื้อหนาวไว้มาใส่ไว้
เอาอันไหนได้ลูกพี่ เอาเจ้าทางลงเลย เอายัดกระสอบเข้าไปแล้วกำเอาเลย
ใส่พี่เสื้อมันกูโตเลย โอ้ย ใช้แกะ
หลุดไปกระติดมันหลุดไป
โอ้ย จะไปแกะลวด
เอาไก่มาเนาะ
สานลวดสาน
เจ้าบัดเอาไก่มาเนาะ
อ๋อ มาแล้ว
บอกบ่ฟัง
นี่นะ เอา นี่ นี่ เจ้าห่อผ้าให้นะ
นะ
ปกปก
เอาหนูใหญ่ตายเด้เด้ลูกนี่เด้ หนูใหญ่ตายบ่แฮงแล้ว หนูบ่ทุกข์หาตายแล้ว
เอาเบิ่งเจ้ามือน้อยนะ
มาเบิ่งในสภาพหนูตายค่ะ คอหล่อ เช็ด เช็ดบักกองดอง
<laughs>
เพิ่นเอาหนูออก หนาวแฮง ถอยเสื้อหนาวมาใส่ โอ้ย ลำบากแฮงความหนาว ผู้เฒ่าบ้านนอกแกเป็นอะไร บ่ได้มาเยี่ยมมายามเลย เขาหนาว มีบ่อนอยู่ ย่านหนูใหญ่ลูก บ่แม่น <laughs> หนูใหญ่ย่าน พอปิดท้อง ย่านหนูใหญ่
มันจนเบิดแฮงเลยนะ
ออกได้แล้วบ่ ได้เลยเนาะ อีหล่าก็อย่าส่องบักคักละกว่าลูก
ตัวนั้นตัวเทิกดอก
อันตัวแม่ตาย ตัวเถิกยัง
ตัวเทิกก็สิไปนำกันเนาะ
<laughs> ขู่มัน ขู่มัน
ผู้ตายแล้วก็จ่งไว้บ่ได้เนาะ
ซื้อมาเป็นคู่
เฮ็ดแนวใดลาบ
ต้องไปเป็นคู่
ว่าสิลาบหรือปิ้ง
<laughs> ฉันจะช่วยเหลือเธอเองว่าติ
เออ มันเจ็บหนู มันเจ็บหนู มันเจ็บหนู
โอ้ย เจ็บหนูเลย
จะว่าลบหลัง
มันบ่ยังซะบ่ล่ะตัวนี้ก็ได้
บ่ มัน โอ้ย เลี้ยงไปมันก็ มัน
จ่อยลง จ่อยลงเนาะ
บ่ ตะกี้มันกินหมากสาลีแล้วมันตุ้ยอยู่ หันแล่นไปแล่นมา
มึงคือเอามาม่าให้กินบัดนี้
กูบ่มีเวลาเบิ่งมันน่ะ กูก็เลยเอามาม่าให้มันกิน
บ่มีเวลาเบิ่งมัน <laughs> ไปบอกพ่อ ไปบอกพ่อหนูตาย
นี่จ้ะ
ไปบอกพ่อแล้วว่าหนูตาย แล่นไปแล้ว หนาวเด้ โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว หนาว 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 เย็นไกลทาง เฮ้ย อยู่นอกเฮือนนั่นเนี่ย
ตัวนี้สิเอาไว้เลี้ยงกระต่ายเลี้ยงไก่ดอก
เลี้ยงไปเรื่อยๆ
น้อยโพด
เลี้ยงกระต่ายมันแคบโพด
สองชั้น เลี้ยงอะนะ เฮายังสิพื้นออก 2 เมตรเลย 2 เมตรปลาย 3 เมตร
เอามันใหม่จวดละ ปิ้นไหม สิได้จบคลิปให้พี่น้องซะก่อนเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคน รักษาสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดอีแม่อยู่เฮือนกับปานนี้ หนาว ใหม่จวดๆ ละปิ้นไหม ปิ้น ปิ้น ปีนสิ เธอปีนหน่อย ปีนให้ฉันหน่อย เออ เยอะ เยอะ เฮ้อ
ลูกสาวนา
การจี่ไก่ของเรา นี่คือการจี่ไก่ ไม่ใช่ปิ้ง หรือย่าง
คุกกิ้ง
โอ้ย เพิ่นร้องเพลง เพิ่นมาเบิ่งหนูได้ น้องไข่มุก เพิ่นบอก หนูตายแล้วว่าซั่น ใช่หนูนาง ใช่หนูค่ะ มันตายข้อล้อแล้วใช่ไหม ดูสิ ดูสิ หนูตายข้อล้อ
เอาไก่ไปส่งเขา เอาไก่ไป อยู่แล้วก็ที่จอดอยู่
แม่นแล้วนอนแล้วบ่ไล่เอ้ย
นอนกับไปค้างในสุด เอ้า ยังคือเปื้อนแท้
หัวหน้าเพิ่นแล้ว
เฮ็ดหยังน่ะ
บ่แม่นบอลขี้